อยู่ไหนของมันวะ เอ๊ะ เฮ้ย อ้าว หายไปไหน เมื่อกี้ยังเห็นในกระจกอยู่เลย ทางนี้ เช่าแว มันโผล่มาทางไหนวะ น่ะ งงอะดิ เอา ปล้นกูอีก มายังไง ผ้าคลุมล่องหนน่ะ นั่นมันของแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ หนังมันจบแล้ว เลยยืมเข้ามา ทำไมอ่ะ ก็กูงงมึงโผล่มาได้ไง <laughs> เข้าธุระดีกว่า นายได้เงินเดือนเท่าไหร่ 15,000ทำไมได้เยอะจัง จบป.ตรี นโยบายรัฐบาลใหม่ ของฉัน วันละ200อ่ะ เดือนหนึ่งก็6,000เอง ทำอยู่ไหน สุพรรณ ทำไม เยอะแล้วนี่ เยอะพ่อมึงเหรอมึงยังได้ตั้ง 15,000เฮ้ย ไอ้เลี่ยง กลับไปทำงานเดี๋ยวนี้นะ ผมไม่กลับหรอก ถ้าไม่ขึ้นเงินไปวันละ300ไอ้นี่ยังได้ 15,000มันจบป.ตรีอยู่กรุงเทพด้วย แล้วไงล่ะ ก็มันอยู่บริษัทใหญ่ ผมไม่สนหรอก จะเอาไงของมึงวะไอ้ม่านี่ ข้างบนเขามีอะไรกันวะ เป็นกิ้งกันมั้ง นี่เราจะเอาปืนจ้อกันทำไมวะเนี่ย กูก็งงๆอยู่นี่ กูก็งง มองนะกูอีก กูเริ่มจะเกร็งแล้วนะมึง กูเกร็ง อุ้ย ปืนลั่น เวรละ กูไม่ได้ตั้งใจ มึงไม่ขึ้นเซฟไว้ล่ะ กูไม่เกี่ยวนะ ช่างเถอะ เมื่อกี้เซนส์มันกระตุก เลยเพ้อลั่นไกไป สวยไปแล้วกัน กระตุกอีกแล้ว นี่ อยู่สุพรรณนะวันละ200เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้ว ค่าครองชีพไม่ได้สูงเหมือนอยู่กรุงเทพ จะให้ขึ้นเงินวันละ300เนี่ย ผมเลิกจ้างดีกว่า ผมน่ะเป็นร้านขายของชำนะ ไม่ใช่บริษัทใหญ่ ไปลงไปกัน ไอ้เงินเดือน 15,000 อีกเหมือนกัน SME ตายกันพอดี เฮ้ย เสียงอะไรอะ สงสัยตบกันในลิฟต์อะ เย้ ลุ้น เฮ้ยออกมาแล้ว อ้อ หลิวเต๋อหัว ปืนลั่น อ๋อปืนลั่น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้นึกว่าอะไรไม่มีใครตายหรอกปะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ แค่ปากแตกเอง นั่นคนอ่ะ ก็คิ้วแตกนิดหน่อยอ่ะ ไม่มีอะไรละปะกลับกัน นโยบายปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 ค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท ถูกประกาศใช้ตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่หวังว่านะ